พ่อเหรอ
ครับนมัสการครับปู่
เรียนพ่อเลย
ครับครับก็วันนี้จะขอแนวทางของปู่เป็นโค้งสุดท้ายครับปู่
โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับวันนี้ก็ใกล้วันเลขออกแล้วครับปู่
โค้ง
ครับครับ
คือคนนี้ละ
ครับครับหลังจากปู่ปล่อยเลขตอนต่องวดมานี่ปู่ได้เอาเลขไปเสี่ยงหรือยังครับปู่
ใช่แต่มันเปลี่ยนตัวใหม่
อ๋อเปลี่ยนตัวใหม่ยังไงครับปู่
เปลี่ยนออกหมดเลยดู
อ๋อครับ
เพราะเขานั่นแหละ พ่อก็เลยได้ เลขมาทดแทนแล้ว
อ๋อทำไมเปลี่ยนใหม่หมดอันตัวต่องวดนี่ไม่ได้เลยใช่ไหมครับปู่
ไม่ ว่าได้ว่ามันพลิกหน้าพลิกหลังนี่จักตัวไหนกันแน่
อ๋อเสี่ยงแล้วมันพลิกหน้าพลิกหลังใช่ไหมครับปู่
มันหลุดเป็น มันเป็นชักสนวุ่นวายเลยก็เลยบ่เอาเลยตัดปัญหาออก
อืมครับครับปู่
ได้อยู่ดอกคาดว่างวดนี้จักที่เข้าตัวไหนเด้อคิดว่าเข้าสองตัวหรือสามตัวก็บ่จัก
อ๋อครับครับปู่
เพราะว่าพอมาเชียงเบิ่งมันคือหรอไหม
ครับครับปู่
พอได้ขึ้นนั่นพอเลยตื่นยังมันก็พอเลยมาเชียงประมาณ บ่ายที่เข้าบ่ายสองนี่ล่ะ
ครับ
เลยเข้าไปเชียงในกุฏิปิดวัด นั่ง บ่มีพัดลมบ่มีแสงไฟมีแต่แสงเทียน
ครับ ครับ
แล้วก็เชียงบนห้าเรียกกูนี่คืออยู่ ทั้งล่างทั้งบนหลังวันนี้
อ๋อหมายถึงเลขตัวใหม่ใช่ไหมครับปู่
มันปีนเบิดเลยปีนเผาเบิดเลย
อ๋อครับ
ปีนเผาเบิดเลขสองตัวกับปีนสามตัวกับปีนปีนขึ้นเบิดห้วย
ครับ
คือปีนหลายตัวแท้พอก็
อืมครับครับปู่ ครับ
ปีนเบิดเลย
ครับแล้วที่มาที่ไปเลขที่ปู่บอกว่าคือเนี่ยปู่ได้มาจากไหนครับ
ได้มาจากไอ้
แมว
พระที่เขาเอาไป กินนะ ล่ะอยู่ต้นโพ
อ๋อครับเป็นยังไงครับปู่
ทั้งกุมารทองทั้งพระหัวขาดทั้งตัวแล้วเขาไปเอาไปโผดไว้ต้นโพ
อ๋อครับ
ทั้งกุมารน้อยกุมารใหญ่มีเบิด
ครับ
ด้วน ผ้าห่อ ผ้าขาวๆหรอกเขาเจ้าเอาเชือกเขาได้พันซ้ำแขนนี่ล่ะ เอาไปไว้อยู่ต้นโพจักมันยังจะว่าพอบอกขั้นใด วิจัยนั่งสมาธิเบิ่ง
ครับ
เป็นผีผู้เฒ่าออกมาไหมล่ะ
อ๋อผีผู้เฒ่าออกมาจากต้นโพใช่ไหมครับปู่
ผีผู้เฒ่า บ่จักที่ของดีว่าท่าน อยู่ขวดอยู่ห่อผ้าขาวนี่สิพันไว้ซ้ำแขนนี่ได้หลายยาวประมาณ2 คืบ
อ๋อครับ
อาจจะเป็นของบ่ดีก็เจ้าเอามาไว้วัดไว้ว่านี่ล่ะ
อ๋อครับเอามาไว้ตรงต้นโพใช่ไหมครับปู่
ต้นโพ
อืม
มาไม่หยังอ้อก็เลย ย่างเข้าไปกุฏิเลยไปเสี่ยงเบิง เลยเอาไปเสี่ยงเบิง
ครับ
เอาแก้มัดออกให้ได้บ่ เกี่ยวโชคให้ว่าท่าน
อ๋อเพื่อนว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ห้วย เขาเขียนมาสิแก้มัดมองไหนเหรอท่าน พันเชือกอันพันได้ออก เรา ค่อยจะออกไปเอง เขาค่อยมาปล่อยมาทิมมาท่าน
ครับ
ผีผู้เฒ่าเด้
ครับครับปู่
ก็ไม่มาพันเชือกออกบาดไง ปรากฏว่าวืบหลุด เป็นลมวืด บาดเดียวเนี่ยล่ะ
อ๋อ ครับ
แสงเทียนก็จนดับเนาะ
ครับ
พอสวดอยู่ในกุฏมันดับ
ครับ
อ๋อคอยจิต เจ้าปล่อยคนแล้วคอยเจ้าโทษไข่เด้อว่าท่านเท่าๆดอก
อ๋อครับ
ในลิมิต บางสมาธินั่งสมาธิจอมจิตและวิญญาณมันจะเป็นนี่อย่าง เลยเป็นผีผู้เฒ่าดังท่านหัวเขาอยู่จอยกับจอย
ครับ
นุ่งปรากฏว่านุ่งกางเกงขายาวขากล้วยนี่ล่ะลูก
ครับ
ก็เกียกผู้แห้งสีดำ
อ๋อครับ
ให้เรียกพอมาสองคู่
ให้ตัวไหนบ้างครับปู่
คู่อยู่ใต้นี่มันเป็นเลขลางเด้อว่าท่าน แต่ตำหนักว่า เลขที่เราให้มามันกี่ตัวตัดเอาเด้อล่ะเด้อแต่ว่าพอตัดให้แล้ว0โอ้ยบ่แม่น9 0 6 4พอมาตัดให้0
อ๋อ
6 4เลข3ตัว
064
แล้วมาตัดออก
อืมครับ
มีมันจะมี94 90กับ85เลขล่าง
ครับ
นอกนั้นเป็นตัวยืนเด้อ0 6 4นี่
9064เลขสี่ตัวใช่ไหมครับปู่
เลขสี่ตัวแต่ขนเขาตัดเลขสองตัวกัน90กับ64
อ๋อครับ
นี่ตัวนี้
อ๋อเพื่อนเขียนให้อย่างนี้หรือว่าเพื่อนบอกมาอย่างนี้ครับปู่
บอกตรงๆเลยบัตรที่ไปกันยกมือขึ้น5 นิ้ว
ครับ
ยกเพิ่มอีก8มันจะเป็นเลขล่างล่ะ
อ๋อ 8 85จะเป็นเลขล่างใช่ไหมครับปู่
85 อาจจะเป็นเลขล่าง
อืมครับ
นี่แหละลินเขาตัดเลขสองคู่นี่ก็ได้ ตัดเล่น90 64
ครับ
ตัดสองตัวนี่ก็ได้
ครับ
ก็เลขสองตัวเพราะว่าเกี่ยวศูนย์เขา
ครับ
มันคนตายเนี่ย
ครับปู่
ตายนี่ก็เป็นศูนย์
อืมครับ
นี่ล่ะมีแนวทางตัวนี้แหละที่ฝาก
ครับ
โอ้เอฟเม่นเขาไปเชียงเบิง มือเช่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยายฝันว่าจะขี่ได้ลาบ้านนี่
ครับครับปู่
ฝันว่าได้กินลาบเนี่ยก้อยงัวไหม
โอ้ครับครับปู่ได้กินลาบเนื้อใช่ไหมครับปู่
นี่คู่นี่แหละ นี่คู่นี่แหละจักว่ามันที่เข่าสามหรือเข่าสองเด้อ
ครับครับปู่
นี่แหละเลขคู่นี่ละ
เลขตัวที่อันผีคนแก่ให้มานี่ใช่ไหมครับปู่
ผีผู้เฒ่าเนี่ย
ครับ
เพราะว่าบ่รอดว่านี่แม้จังไรก็ต้องบ่ลางกระบน
ครับ
นี่แหละมีสำนี่แหละแนวทางก็เลยบอกให้ FC พี่น้อง พิจารณาการเรียนกัน เรียนลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไง
ครับครับปู่ อืมปกติปู่เคยเห็นเพื่อนไหมครับว่าทำไมเพื่อนมาจากไหนครับปู่
พอก็เลย บ่เลยบ่เลย บ่เลยบ่เคยเห็นเลย
ครับ
พอไปแก้อันที่เขาพันมาน่ะนะมันเป็นอใส่ผักขาวดอก
จะไม่เอา
พันรอบๆแล้วล่ะ ทำแขนน้องนี่ล่ะทางไงมัน เลยแก้ออกพอกันบ่ได้เปิดเบิ่งจักเป็นหยังด่วน
ครับ
ที่มันสีเท่าล่ะล่ะ สีเท่าครับ เพราะว่ามันเป็นสีเท่ากระดูก
เป็นขี้เถ้าที่มีคนเอามาไว้อยู่ต้นโพใช่ไหมครับปู่
เขาแล้ว แม่นมึงไว้กับต้นโพ ตอนเกี่ยวผู้เฒ่า แม่นลูกงวดนี่ เขาก็ต้องมาล่ะบ่ตัวใดตัวหนึ่งล่ะมันปีนเบิดเลยปีนพอเคียงเมืองหรอก
ครับตัวไหนครับปู่ที่มันปีนครับปู่
ไป85นี่ก็ปีน90นี่ก็ปีน มันปีนออกมาเลยบาทนี่พอเลยมาเชียงคู่กันครับ064นี่
ครับ
85กับ90นี่ หลายออกวัดได้ลูกทั้งสามแถว บ่เคยหงายที่ได้พอเทียงโดยมากมันที่หงายแถวนึง
ครับ
แถวเดียวอันนี้ปีนเผาวัดเลยบาทนี่
อ๋อหรือว่ามันจะถูกทั้งบนทั้งล่างหรือเปล่าครับปู่งวดนี้
บ่แน่ใจเลยล่ะบาทนี่พอกับการันตีบ่ได้แต่ว่าปีนวัดเลยกระดาษสมุด
ครับ
ของเราแผ่นยังไงนั่น
ครับ
พ่อก็ว่างไว้ก็นั่งทำพิธีสวด แล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะ ไปเมื่อนตาออกมาเบิ่งข้าว ตกตะลึงเลย มันปีนขึ้นมาพัดเลยกระดาษแผ่นนั่น
อืมครับ
โอ้ แล้วมาแยกออกปิ้นคือเก่า
อืม ครับ
โอ้ยพอแล้วเที่ยงสองเที่ยงนี่พ่อก็เลยว่ายุติ
ครับ
เอากันที่ให้กัน ที่บ่รบกวน จิตวิญญาณของพ่อใหญ่อีกแล้วล่ะเอาซ้ำนี่ก็หูแล้วว่ามันปีนขึ้นมาสองเที่ย เอาซ้ำนี่เนาะพ่อใหญ่เนาะว่าซั่นลูกหลานก็สิบ่ได้ บังคับจิตใจอีกเนี่ยบ่เชียงอีกเที่ยงสองเที่ยแล้วก็พอแล้ว พ่อก็ว่างเลยดับเทียนปืบปลด
อืมครับแล้ว
นี่ล่ะ
พ่อใหญ่นี่หลังจากที่แกบอกอันตัวเลขมานี่แกได้บอกอะไรอีกไหมครับปู่
บ่ได้บอกหยัง ไม่แต่ว่า มีแตะลมมืดมาเดียว ลมแห้งอยู่
ครับ
ไปเลย หลังจากบอกแล้วก็ล่ม
ครับ
มีลมพัดไทยแล้วก็แล้วก็ออกไป นี่ละเอาคู่นี่ละ
อืมครับ เอา 9 90 64แล้วก็3ตัวเป็น064เนาะปู่
ที่เราให้มาเนี่ย เอาตัดเอาเลขสามตัวซะก่อน
อืมครับ
ตัดซะก่อน
ครับครับปู่
แล้วก็จะไปมาเรียนเลขล่าง85
ครับ
นี่ละบ่หลายคู่ดอก
ครับ
เอาที่เฉพาะที่พอเสียงนี่แหละมันเข้าก็คือ แล้วเข้าเลยบ่เสียงอีก
อืมครับครับปู่
โอ้ยบ่เข้าหลายงวดเด้ที่เอมินได้มันเป็นจังได
อืม
หรือมันบุญพลานี่สูงพอเบิดละบ่
ครับคิดว่าน่าจะเป็นงวดนี้แหละครับปู่น่าจะมาตรงๆอยู่ครับ
เรื่องว่าโอ้ยได้เฉพาะพรภาวนาญาติโยมเพิ่นได้เงินได้ทองแหละเพิ่นได้ไปใส่หนี้ใส่สิน
ครับ
ขณะพอเป็นห่วงน้ำญาติโยมผู้บ่มีอยู่มีกินก็เองว่าถึงได้แห้งกรรมก็ไปอีกบาทนี่
ครับ
แห้งที่เป็นกรรมอีกเลยไอ้มิน
อือฮึครับ
เอา
เอาแล้ว
ได้หมด
ครับก็งวดนี้ก็เป็นตาถูกอยู่นะครับปู่เพราะว่ามีคนเอาเลขไปเสี่ยงแล้วฝันดีใช่ไหมครับปู่
วันมาได้กินลาบ คล้ายๆกับลาบงัวเขานี่ล่ะ ลาบงัว
ครับ
จุดต้มจุดแกงน้ำว้าวบาดเนี่ย กินทั้งต้มทั้งแกงบาดเนี่ยมันที่ว่าแมนอยู่วะ
อืม ครับครับปู่
เพราะว่าที่แมนอยู่นะว่านี่
ครับ แล้วเขาเอาไปเสี่ยงกันเยอะไหมครับปู่กี่คนครับ
ไป มีเรือข้างวัดน่ะ สามที่หลังบ่ เขาก็ว่าฝันดีอยู่บางคนก็ฝันว่าเขาเท่ามาให้
ครับ
บางคนเขาฝันว่าได้เลี้ยงลูกน้อย
อ๋อครับ
เอาเลี้ยงตัวนี้ไปเลี้ยงก็ต้อง ฝันว่า ไปต่างๆนานาล่ะ
ครับ
มันสิบ่แม่นซะบ่
อืมครับถ้าว่าตามลัทธิของแต่ละอาจารย์นี่ถ้าฝันได้กินของมีคนเอาของมาให้นี่เลขก็จะถูกแล้วนะครับปู่
พ่อก็ว่าจังซั่นแน่ล่ะเอมิน
ครับครับ
ตอนนี้อยู่ได้กินน้ำเขาแล้ว มันจังไหนบาฟ้าไว้ก็ต้องถือ
ครับปู่
บ่เหลือลูกกันได้กินน้ำเขาดิ
ครับ
ขน้องว่าได้กินน้ำเขาเนี่ย พอบ่การันตีปานใดตกใจอยู่
ครับ ครับปู่
กับอีกอย่างนึงเขาเอาสำหรับถ้าเขามา ให้เขากินนี่ คันบ่ได้กินจะข้ามเขายกพระเขานี้ได้หลายยับไปเรียนเลยเลข
อืมครับปู่
เดี๋ยวได้ก็บ่เจอ
ครับ
อันนี้ย่ายนี่ฝันมันได้กินลาบ กินจนเบิดจานแม่ล่ะ
ครับ
เนี่ยแดงจึงคืงอยู่
ครับอันรอบนั้นแอดมินจำได้อยู่ครับปู่ฝันว่ามีคนเอาเนื้อมาให้กินตอนนั้นก็ถูกสามตัวเลยครับปู่
มันเข้าอยู่แล้วน่าล่ะ
ครับที่ 962หรือเปล่าครับปู่ที่ถูกสามตัวงวดนั้นนะครับ
ช่วงนั้น พอจำว่าได้เข้าอยู่มันเข้า สามตัวเด้
ครับครับปู่
บัดที่นี่ พ่อใหญ่นี่ให้มานี่เขาต้องตัดเด่น
ครับ
ตัดเลยตัดที่คือปัวนี่ล่ะ
ครับปู่
คือปัวนี่ละ
ครับครับ
คัน เรียกบนมุตตือมันจะดีดถลามาออกแปดทางก็ได้
ครับปู่
เนี่ยทากับ90นี่พยายามมึง
ครับ
คนถามหาปูว่าเขา
ถามหาอยู่ครับปู่
คอมเมนต์มา โอ้ยเนาะนี่เกิดชาติเนี่ย
ครับ FC ก็บอกงวดนี้ขอตรงๆนะครับปู่
เอาตรงๆได้อยู่พอให้064ลูก
ครับ
ตรงๆไป
ครับ
เอาตรงๆเลยเอาตัวนี้ละ
ครับครับปู่
ส่วน90กับ85นี่เป็นเรื่องอาจจะลงล่างน้ำ
ครับ
นะสองคู่นี่
ครับ ครับปู่
บอกให้พี่เขาน้ำเนี่ย
ครับครับ
90 85ตัวตรงก็คือ064
ครับ
จับใจเอา
ครับปู่ ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณปู่นะครับผมสำหรับแนวทาง
ติดเม่นทั้งไหนแม่ลูกเขาถามหาพ่อน่ะหลายคนบ่
ก็ทาง FC ทางช่องส่วนใหญ่ก็ถามหาปู่กันเยอะอยู่ครับรอแนวทางปู่ครับ
โอ้ยบรรลุจิตบรรลุใจถือไงแม่งวันนี้
ครับเพราะว่า FC ส่วนใหญ่ก็เคยถูกเลข3ตัวกับปู่งวดนั้นกับปู่ตรงๆเลยงวดนั้น
นี่เราพ่อให้ตรงตรงตรงเพื่อไม่ตัดออก3ตัว
ครับ
064
ครับปู่064
วงกลมเลยให้ญาติโยมเพิ่นได้เบิ่งนำ
ครับครับปู่
คำเด่นละนี่พอเด่นออกไปแล้ว
ครับครับปู่
เอามีเท่านี้ละ
ครับผม ครับครับขอบคุณปู่มากๆนะครับผมขอบคุณครับ
เจริญพรลงละเอ้ย
ครับสาธุครับปู่ครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางของปู่ลึกลับโค้งสุดท้ายนะครับผม
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่ลึกลับนะคะท่านผู้ชม นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ